หอยจัดอยู่ในจำพวกสัตว์ แต่จะต่างกับสัตว์อื่นๆ เช่น วัวควาย เพราะหอยไม่มีกระดูกสันหลัง อยู่ในไฟลัมมอลลัสคา ไฟลัมมอลลัสคา มีเปลือกชั้นนอกเนี่ยแข็งหุ้มตัวอยู่ แบ่งออกเป็นสองจำพวกตามลักษณะของเปลือก ก็คือจำพวกฝาเดียว เช่นหอยเชอรี่ หอยเต้าปูน และจำพวกสองฝา เช่นหอยกาบ หอยแครง หอยแมงภู่ หรือกระทั่งหอยนางรม เอ่อ อย่างหอยโข่งเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นจำพวกที่มีฝาเดียว หอยปากเป็ด ก็มันลักษณะมันยาวเป็นปากเหมือนเป็ดก็อยู่จะอยู่ตามตามหาดโคลน เอ่อ ตัวมันเนี่ยคล้ายๆหอยสองฝานะ แต่มันมีมีส่วนที่ยื่นออกมายาวเลย ก็ถ้าคนที่อยู่บ้านแถวชายทะเลอยู่แถวสมุทรสงครามแถวอะไรนี้ก็อาจจะเคยได้กินหอยปากเป็ด มีหอยแปดเกล็ดก็มี เอ่อ หอยแปดเกล็ดเนี่ยนะ เป็นชื่อของลิ่นทะเลนะ แล้วก็อีกหอยนึงก็คือหอยเม่น ก็เป็นหอยที่ไม่มีกระดูกสันหลัง บางทีเขาก็เรียกว่าเม่นทะเลเขาก็เรียก